สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง เราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz และทางเว็บไซต์ nuradio.nu.ac.th โดยมีผมธนบัตรใจอินอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ทุกท่านครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้อดีตจากเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเพื่อปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบันเพราะปัจจุบันเองก็เป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของอนาคต เรามาช่วยกันต่อลมหายใจให้กับความทรงจำเก่าๆให้ได้มีชีวิตกับสังคมร่วมสมัยอีกครั้งนะจึงจะเป็นการทำให้อดีตและปัจจุบันเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างทรงคุณค่า สัปดาห์นี้นะผมมีเรื่องเก่าๆอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยที่มีคุณค่ามาเล่าให้ทุกท่านฟังด้วยกันก็คือเรื่องของการเคารพนับถือการบูชาพระพุทธบาทนะฮะสำหรับการบูชาพุทธบาทเนี่ยพระพุทธบาทหมายถึงรอยพระพุทธบาทหรือว่ารอยเท้าของพระพุทธเจ้า ชาวพุทธเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายแห่งการเสด็จมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนานะได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงจาริกเผยแผ่ธรรมะไปยังสถานที่ต่างๆ พระองค์ได้ทรงประทับรอยพระบาทไปตามภูเขาหรือสถานที่สำคัญ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งธรรม แล้วก็เป็นเครื่องหมายให้ชนรุ่นหลังได้สักการะบูชาโดยสถานที่สำคัญของประเทศไทยแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดก็คือพระพุทธบาทสระบุรีนะที่ตามตำนานเล่าว่าพระเจ้าทรงธรรมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทรงโปรดเกล้าให้สร้างมณฑปครอบรอยพุทธบาทบนเขาสุวรรณบรรพตจังหวัดสระบุรีนะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 22 นะนับแต่นั้นมาในชาวพุทธจากทั่วสารทิศก็เดินทางมานมัสการ นะครับสำหรับที่มาของประเพณีการไหว้พระบาทนั้นผมได้ข้อมูลสำคัญมาจากวิทยานิพนธ์เรื่องคติความเชื่อเรื่องพระพุทธบาทสระบุรีและประเพณีการไปพระบาทในการสร้างสรรค์วรรณคดีไทย ของดร.วันวิวัฒน์รัตนลำ ในวิทยานิพนธ์เล่มนี้นะครับได้ค้นคว้าข้อมูลเชิงประวัติ ของวัฒนธรรมการสักการะพระพุทธบาทไว้อย่างครบถ้วนและลุ่มลึกนะเพื่อไขคำตอบที่มาของความเชื่อความศรัทธาในประเพณีการไหว้พระบาทซึ่งข้อมูลสำคัญนะครับ มีนักวิชาการได้สันนิษฐานถึงวิวัฒนาการของการสร้างรอยพระพุทธบาทไว้ หลากหลายข้อเสนอแนะหรือว่าความคิดนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับคนไทยก็จะมีความเชื่อตามตำนานตามเรื่องเล่าต่างๆใช่ไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเสด็จ มาอย่างประเทศไทยนะหรือว่าในแถบเอเชียอาคเนย์แล้วก็ได้ทิ้งรอยเท้าประทับไปยังสถานที่ต่างๆแต่ในปัจจุบันนักวิชาการก็ได้เสนอวิวัฒนาการของการสร้างรอยพระพุทธบาทไว้นะครับโดยกล่าวว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ประมาณ300ถึง400ปี พุทธศาสนิกชนจึงเริ่มบูชารูปเคารพแทน รูปของพระพุทธองค์นะเนื่องจากรูปเคารพบางรูปไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นรูปอะไร แต่ในบรรดารูปเคารพเหล่านี้เนี่ยรอยพระพุทธบาทได้รับความนิยมมากกว่าอย่างอื่นนะต่อมาก็เริ่มมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นในแคว้นคันธาระแล้วก็เมืองมัทุราของอินเดีย นะการสร้างรอยพระพุทธบาทก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ได้รับการพัฒนาด้านรูปแบบโดยมีการเพิ่มเครื่องหมายอันเป็นมงคลเข้าไปในรอยพระพุทธบาทด้วยรวมถึงมีการปรับให้รอยพระพุทธบาทมีขนาดใหญ่กว่าในอดีตด้วยนะฮะเช่นเราจะเห็นลายมงคล108บริเวณฐานพระพุทธบาท เช่นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธไสยาสน์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะฮะ นอกจากร่องรอยของพระพุทธบาทแล้วนะครับก็ยังมีพุทธบัลลังก์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์ที่ชาวพุทธนิยมสร้างก็มีรายละเอียดเรื่องของการสร้างวัตถุสัญลักษณ์ที่นำมาประกอบเข้ากับพุทธบัลลังก์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์ในพุทธประวัตินะครับว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยนิยมสร้างพุทธบัลลังก์เปล่าโดยมีต้นศรีมหาโพธิ์แล้วก็รูปพญามารประกอบเพื่อสื่อความถึงตอน พุทธประวัติที่ตรัสรู้สร้างพุทธบัลลังก์ว่างเปล่าโดยมีกงจักรหรือว่ารูปพระปัญจวัคคีย์และกวางหมอบประกอบเพื่อสื่อถึงตอนแสดงปฐมเทศนาต่อมาในเมื่อมีการสร้างพระพุทธรูปจึงนำไปประดิษฐานบนพุทธบัลลังก์ที่มีมาก่อนก็ทำให้พุทธบัลลังก์กลายเป็นฐานพระหรือที่เรียกว่าฐานชุกชีนั่นเอง สำหรับคติความเชื่อเรื่องการนมัสการพระพุทธบาทนั้นนะฮะสันนิษฐานว่าเริ่มที่อินเดียแล้วก็ศรีลังกานะฮะโดยสันนิษฐานว่าเริ่มที่อินเดียตอนกลางก่อนที่จะแพร่ลงไปสู่ลังกาทวีปซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานไว้ว่าการที่นับถือรอยพระพุทธบาทเป็นเจติยสถานดูเหมือนมูลเหตุจะเกิดขึ้นแต่สองคติต่างกันเป็นคติของชาวมัชฌิมประเทศอย่างหนึ่งเป็นคติของชาวลังกาทวีปอย่างหนึ่ง คติที่นับถือกันในลังกาทวีปนั้นเป็นการเกิดขึ้นชั้นหลังนะก็เป็นข้อสันนิษฐานที่เห็นว่าจุดเริ่มต้นแล้วก็มีการรับส่งอิทธิพลมาสู่ในลังกาทวีปนอกจากนี้นะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงกล่าวถึงการนับถือพุทธศาสนาในประเทศอินเดียตอนกลางก็สรุปว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้สักการะบูชาเพียงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเรียกรวมว่าพระไตรสรณคมนะฮะ ต่อมาเนี่ยเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วจึงเกิดความเชื่อในการบูชาวัตถุที่เป็นเสมือนตัวแทนของพระพุทธองค์ซึ่งเรียกกันว่า เจดีย์ในพระพุทธศาสนานะฮะสำหรับคำว่าเจดีย์นั้นหมายถึงสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการเคารพบูชาซึ่งมี5อย่าง นะครับอย่างแรกก็คือธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมธาตุของพุทธเจ้าหลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้วนะครับ2คือบริโภคเจดีย์ เป็นสถานที่สำคัญตามพุทธประวัติ4แห่งนะก็คือ สถานที่ที่พระพุทธองค์ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานนะรวมถึง สถานที่บรรจุพระอังคาร สถานที่แสดงพุทธปาฏิหาริย์สถานที่เก็บพุทธบริขารรวมถึงสถานที่ที่ มีเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์โดยตรงด้วยนะครับ3นะฮะธรรมเจดีย์ก็เป็นการบันทึกพุทธบรรหารที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาลงเป็นตัวอักษรแล้วก็นำไปประดิษฐานบูชานะในสมัยหลังเนี่ยเมื่อมีการเขียนพระไตรปิฎกก็ถือว่าพระไตรปิฎกเป็นธรรมเจดีย์อย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะที่4ก็คืออุเทสิกะเจดีย์ก็เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อ ระลึกถึงพระพุทธองค์โดยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องทำเป็นอะไรนะสันนิษฐานว่าพุทธบัลลังก์หรืออาสนะที่พุทธศาสนิกชนจัดไว้รับเสด็จจะเป็นวัตถุชิ้นแรกๆที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาแทนพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมีรอยพระพุทธบาทหรือพระพุทธรูปนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือการบูชารอยพุทธบาทที่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่3สมัยพระเจ้าอโศกนั่นเองนะครับแต่หลักฐานรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ที่สุดในอินเดียเนี่ยมีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่5หรือที่6ก็ถือว่าเป็นที่เฟื่องฟูมากสำหรับการบูชาคติบูชาพุทธบาทในลังกาทวีป อย่างไรก็ตามนะครับความเป็นมาของรอยพุทธบาท ในลังกาและในอินเดียตอนกลางนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนิกชนในศรีลังกาเนี่ยเชื่อว่ารอยพระพุทธบาทในดินแดนของตนนั้นเป็นรอยพระบาทที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาประทับไว้ด้วยพระองค์เองไม่ใช่วัตถุที่สร้างขึ้นแต่อย่างใดนะครับดังนั้นเนี่ยรอยพุทธบาทในศรีลังกาก็เป็นจัดเป็นบริโภคเจดีย์ซึ่งเป็นร่องรอยอันเกิดจากการสัมผัสของพระองค์ไม่ใช่อุเทสิกเจดีย์หรือว่าเป็นวัตถุที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกหรือว่าอุทิศแด่พุทธองค์นะฮะเราได้เห็นความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อรอยพุทธบาทบนเขาสมณกูฏก็ทำให้เกิดการจำลองรอยพุทธบาทดังกล่าวไปประดิษฐานในที่อื่นๆนะฮะภายในเกาะลังกาเองรวมถึงดินแดนที่รับคติการบูชารอยพุทธบาทจากศรีลังกาอีกต่อหนึ่งเช่นกรุงสุโขทัย เนื่องจากรอยพระพุทธบาทในสุโขทัยเนี่ยนอกจากแสดงถึงการยอมรับนับถือศาสนาจากลัทธิลังกาวงศ์แล้วนะครับก็ยังก่อให้เกิดสิริมงคลต่ออาณาจักรแล้วก็ยกระดับความสำคัญของกรุงสุโขทัยให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาในเวลานั้นอีกด้วยนะฮะสำหรับในช่วงครึ่งท้ายของรายการนะครับเราจะได้เล่าถึงที่มาหรือว่าการบูชาพระบาทในประเทศไทยนะครับซึ่งปรากฏว่ามีความนิยมนะมีความเป็นมาแล้วก็หลักฐานที่ปรากฏมาตั้งแต่สมัยทวารวดีรวมถึงในส่วนภาคเหนือของไทยเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องเล่ามีที่มารวมถึงวัฒนธรรมการบูชาพระบาทที่ปรากฏให้เห็นหลักฐานอยู่ทั่วไปนะฮะรวมถึงมีความเชื่อว่ามีรอยพระพุทธบาทของพุทธเจ้าในอดีตด้วยก็คือความเชื่อเรื่องของพุทธบาท4รอยนะครับรอยของพระพุทธเจ้ากกุสันโธ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกนะฮะรอยพระพุทธบาทของ พระโกนาคมนะ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่2นะรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากัสสปะ และรอยของพุทธเจ้าองค์ที่4คือพระพุทธเจ้าโคตมะนะก็จะเป็นรอยพระบาทที่ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด4รอยซึ่งพบในภาคกลางของประเทศไทยก็มีอยู่ ให้เห็นเป็นหลักฐานนะครับสำหรับคติความเชื่อเรื่องรอยพระพุทธบาทสมัยสุโขทัยเนี่ยนะฮะปรากฏหลักฐานอยู่ในจารึกสมัยสุโขทัยซึ่งกล่าวถึงการประดิษฐานรอยพระพุทธบาท มีอยู่ในศิลาจารึกหลักที่3เป็นจารึกนครชุมแล้วก็ศิลาจารึกเขาสุมนกูฏเป็นจารึกหลักที่8ซึ่งจารึกในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยที่1ทั้งสองหลักโดยข้อความที่สามารถพอสรุปได้นะครับก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยที่1เนี่ยให้ไปพิมพ์รอยพระบาทบนยอดเขาสุมนกูฏจากเกาะลังกาแล้วจึงนำมาสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองเพื่อประดิษฐานไว้ในสถานที่สำคัญ4แห่งก็คือเมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยเมืองบางพานและเมืองปากพระบางนะส่วนศิลาจารึกเขาสุมนกูฏก็กล่าวเฉพาะการประดิษฐานรอยพุทธบาทบนยอดเขาในเมืองสุโขทัย นอกจากนี้นะจารึกยังกล่าวถึงอานิสงส์ของการบูชารอยพระพุทธบาทนะว่าผู้ใดได้ขึ้นนบรอยฝ่าตีนพุทธเจ้าหรือว่าผู้ใดได้ขึ้นไปบูชารอยพระบาทนะฮะ เหมือนกับได้สมบัติทั้งสามซึ่งสันนิษฐานว่าหมายถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัตินะก็แสดงให้เห็นความศรัทธาอย่างสูงที่ชาวสุโขทัยมีต่อรอยพระพุทธบาท ซึ่งกล่าวได้ว่าการประดิษฐานรอยพุทธบาทในอาณาจักรสุโขทัยก็แสดงเห็นความเชื่อสืบเนื่องของคติการบูชารอยพระพุทธบาทจากอารยธรรมเก่าแก่ก่อนหน้าก็คือสมัยทวารวดีนะครับแล้วก็ได้มีการสืบทอดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมัยอยุธยา ซึ่งได้รับคติและมีความเชื่อเข้มข้นกว่าในยุคก่อนเป็นอย่างยิ่งดังที่ได้เล่าไว้เป็นเบื้องต้นในช่วงต้นของรายการนะครับอาณาจักรอยุธยาเนี่ยก็ยังคงสืบทอดคติการบูชารอยพระพุทธบาท ที่จำลองมาจากเขาสุมนกูฏเช่นเดียวกับอาณาจักรสุโขทัยโดยปรากฏอยู่ในเอกสารหลักฐานอยู่หลายแห่งอาทิประชุมจดหมายเหตุสมัยอยุธยาภาคที่1ก็กล่าวถึงการสร้างพระบาทศิลาไว้ที่เมืองชัยนาทเมื่อปีมะแม่ พุทธศักราช 1970 ในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือว่าเจ้าสามพระยาในสมัยอยุธยาตอนต้น นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่ามีรอยพระพุทธบาทแห่งเขาสุวรรณบรรพตซึ่งเป็นหนึ่งใน5รอยพระพุทธบาทอันแท้จริงที่เกิดจากการประทับของพระพุทธองค์โดยตรงโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวถึงความศรัทธาที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะทรงมีต่อพระพุทธบาทสระบุรีก็ทำให้เกิดการสถาปนาวัดพระพุทธบาท มีการสร้างมณฑปครอบพระพุทธบาทแล้วก็มีประเพณีการไปพระบาทซึ่งเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนจะเดินทางไปนมัสการรอยพุทธบาทกลางเดือน3เป็นประจำทุกปีซึ่งถือว่าเป็นโบราณราชประเพณีที่ พระมหากษัตริย์ทรงถือปฏิบัติต่อกันมาแทบทุกพระองค์นะครับนอกจากนี้เนี่ยโบราณราชประเพณีดังกล่าวก็ได้รับการบันทึกรวมถึงรังสรรค์เป็นวรรณกรรมหรือวรรณคดีต่างๆเช่นบุญโนวาทคำฉันของพระมหานาควัดท่าทรายซึ่งกล่าวถึงตำนานรอยพระพุทธบาท แล้วก็มีการพรรณนาภาพประเพณีการไปพระบาทในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอย่างละเอียด ซึ่งแสดงให้เห็นความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในทุกระดับตั้งแต่ผู้นำ พระมหากษัตริย์รวมถึงราษฎรนะที่มีต่อพระพุทธบาทสระบุรีก็กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมวัฒนธรรมที่มีความสำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะครับมีการจำลองรอยพระพุทธบาทสระบุรีไปประดิษฐานไว้ที่เมืองพิษณุโลกด้วยก็ทำให้เห็นว่า จังหวัดพิษณุโลกของเรามีบทบาทอย่างยิ่งในสมัยอยุธยาก็แสดงให้เห็นความสำคัญของรอยพุทธบาทที่เข้ามาแทนที่แล้วก็แสดงให้เห็นว่าการจำลองพระพุทธบาทสระบุรีไว้ที่เมืองพิษณุโลกนั้นก็เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่ใช้เรื่องเล่าหรือว่าเรื่องราวทางศาสนาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะเราก็ยังพบว่าคติความเชื่อเรื่องของการไปพระบาทหรือการนมัสการรอยพระพุทธบาทก็ยังคงสืบทอดมาในสมัยนี้นะแม้ว่ามีการสถาปนาราชธานีและเมืองใหม่ก็เกิดวัดสำคัญแล้วก็เจดียสถานอื่นๆมากมายด้วยเหตุนี้จึงมีการเรียนการสร้างรอยพระพุทธบาท คล้ายๆกับเรียนแบบวัดพระพุทธบาทสระบุรีแล้วก็มีการ สมมุติสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุในวัดต่างๆของกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่ง สะดวกกับการที่ราษฎรจะได้นมัสการหรือกราบไหว้อย่างใกล้ชิดและในปัจจุบันนี้นะครับการสร้างรอยพระพุทธบาทก็ยังเป็นการให้ความสำคัญในด้านศิลปกรรมต่างๆก็คือการวางลวดลายมงคล108ประการลงในรอยพระพุทธบาท ซึ่งกลายเป็นศิลปะสำคัญอย่างหนึ่งนะสำหรับการสร้างพุทธบาทให้มีความเป็นสิริมงคลสำหรับการนมัสการในวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ ทุกท่านครับสำหรับผู้ศรัทธาการไหว้รอยพระพุทธบาทเนี่ยไม่ใช่เพียงพิธีกรรมนะหากแต่เป็นการรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการตั้งจิตว่าจะดำเนินชีวิตอยู่บนหนทางธรรมนะมีการละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ดังคำที่คนโบราณมักกล่าวว่าใครได้กราบรอยพระพุทธบาทหนึ่งครั้งเหมือนได้กราบพุทธเจ้าเป็นหมื่นครั้งในใจ นะรอยพระพุทธบาทเองเนี่ยไม่ได้มีเพียงบนหินผาหรือบนศิลา แต่หากยังมีอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธาทุกคนนะตราบใดที่เรายึดมั่นในธรรมตราบนั้นรอยพระบาทก็ยังคงจะอยู่ในใจไม่เสื่อมคลาย เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังในวันศุกร์หน้าเวลาประมาณ 8:00 นถึง 8:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz และทางเว็บไซต์ nuradio.nu.ac.th สำหรับวันนี้ผมธนบัตร ใจอินทร์ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ผู้ดำเนินรายการ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ